สวัสดีครับ นี่คือรายการ Family Gamer วันนี้อยู่กับผม เพิร์ด Family Gamer อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Nightmare House สอง จากตอนแรกที่เล่นจบไปแล้วนะครับ ก็ผมเพิ่งก็เพิ่งมารู้ว่ามันมี chapter chapter หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถึง เจ็ด ก็จะมาถ่ายกันต่อเลย ตอนแรกที่เราเล่นกันเป็นบ้านร้างนะครับ ครั้งนี้น่าจะเป็นโรงพยาบาลบ้านนะครับ ก็มาเล่นกันเลย มาเล่นในกับ Nightmare House Chapter หนึ่ง ครับ ตอนแรกก็นึกว่าเกมมันจบไปแล้วนะ แต่ดีที่กลับมาดูอีกที มา มาแล้ว เตรียมเล่นกันเลย Single Player Mod of Half-Life ทู Episode ทู
Same as it always was, isn't it?
ข้ามได้ไหม เนี่ย
The mind just keeps sending you back again. It's interesting
เฮ้ย ขอโทษทีครับ
how you can find comfort in any familiar situation, even a familiar nightmare.
กดผิด ความกล้าผมก็เยอะเหมือนเดิมเลย
Wake up. It's time for the real nightmare to begin.
อืม อ่า เกมจะเริ่มหรือยังเนี่ย เริ่มแล้ว ที่มันที่ไหนเนี่ย ห้องสี่เหลี่ยม เราตื่นขึ้นมาพร้อมกับห้องสี่เหลี่ยม และหาทางไปต่อ โอ้โห เฮ้ย ไม่มืดนี้เนี่ย ไฟฉายก็ไม่มี ก็จะ เฮ้ย ก็จะเล่นให้มันจบๆไปนะครับ เฮ้ย อือหือ มาติดต่อเลย
Security alert. Area under lockdown. Please remain calm and wait for further assistance.
ให้เดินจริงๆอะเนี่ย ครับ ช่วงแรกๆก็น่าจะไม่มีอะไรหรอก โอ้โห อะไรเนี่ย ทีวี เฮ้ย ไฟฉาย เฮ้ย มันจะมีตัวอะไรมาแน่เลย เฮ้ย แน่
Secure, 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 secure. Alert rescinded.
โอ้ยโทษทีนะครับ เมื่อกี้แหลก
Lockdown removed.
เมื่อกี้แหลกนิดนึงครับ ขอโทษนะครับ
Hello? Can you hear me? Yes, I'm talking to you. Look, if you want to get out of here, then do exactly as I say.
อืม
I know you have a lot of questions, but for now it's absolutely vital that you get here as quickly as you can.
เฮ้ย โอ้ตกใจ
First, we're going to need to get you armed. Head to the cafeteria, then to the kitchen. You'll find a surprise waiting for you there.
โอ้โหนั่นเลย
You'll need it.
เฮ้ย แปลกๆฮะ เย่ ตอนที่ยังสว่างก็ยังไม่ต้องใช้ไฟ ก็ไปกันต่อ ประตูเปิดละ
Security alert. Patient leaving cell block without escort. Security and medical staff proceed to the cell detention area immediately.
อืม ห้องน้ำอีกแล้ว ตายฮาร์ปไลท์ โอ้โห ไม่มีตัวอะไรเกิดเลยเว้ย เดี๋ยวครับ เฮ้ย มีอะไรไหม เพื่อมีอะไรให้เราเก็บ เอ้า ต้องหาเก็บ พัง โอ้ พังไม่ได้เอง เราต้องหาอะไรเก็บ โอ้ย มาทางนี้นี่ เขา โห ก็เดินหาของ เฮ้ย เจอประตู เฮ้ย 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 ไฟดับ ไฟดับ ปิดไฟก่อน เดี๋ยวแบตหมด เฮ้ย เราเจอ เฮ้ย โอ้ย ตกใจ เก็บของได้แล้วตกใจ เฮ้ย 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 ตกใจเว้ย ขึ้นมาอีก เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ โอ้ย ขนลุก เฮ้ย มันเป็นตัวอะไรนะ โอ้โห ดูมันเปิดให้เลย ไปดีกว่า โอ้ย ขนลุกหมดเลย ปิดไฟ ประหยัดไฟ เดี๋ยวไปแล้วอยู่ดีๆไฟดับ มีอะไรเก็บไหม โอ้ เลือด
I see you found my axe. God knows how it found its way up here, but you should consider it a blessing.
โอ้ย
You You have no idea how much you're going to need it. Things have gotten pretty ugly here. I wish we could continue this pleasant conversation, but you better keep moving.
อืม
I'm unlocking the doors for you.
มีเสียงอะไรวะ อ๋อ นี่ไง เปิดแล้ว ไม่มีแต่ที่มืดๆ ไปไงเนี่ย ไปไงเนี่ย อ๋อ นี่ไง ลาก ลาก เลื่อนปุ๊บทำอะไรต่อ เฮ้ย อ๋อ รู้ละ ใช่เปล่าไม่รู้นะ ขึ้นได้ไหม ขึ้นไม่ได้ แต่มันต้องให้ขึ้น เนี่ย เว้ย ไม่เป็นกรรมไฟฉายหมด ให้มันชาร์จ ไปหาอะไรข้างนอกก่อนดิ เผื่อต้องใช้เหมือนอันเก่า ไม่มีอะไรให้ใช้เลย เฮ้ย บันไดนี่ว่า โธ่เอ้ย กระเจ๊งตั้งนาน ได้แล้วเนี่ย ผ่านแล้วเนี่ย เฮ้ย ท่อๆแบบนี้ อ๋อ มืด ต้องมีร่วงแน่ๆเลยเนี่ย ถ้าไม่ ถ้าเดาไม่ผิดนะ ถ้าท่ออย่างเงี้ย เพราะจากที่ผมเล่นกับภูมิแล้ว มันชอบเป็นเรื่องนี้ เงียบ มันเดินไปต่อครับ จนกว่าผมจะไม่ไหว เฮ้ย นั่นไง
This is a security checkpoint.
ว่าแล้ว
An inspection is required to proceed past this area.
โดน ขัง
Please remain calm and await the nearby security staff.
อ่า
This is a standard procedure.
อ่าเฮ้ย ปิดประตูก่อน กินน้ำ นั่น มืด มืดเลย ในประตูเปิดแล้ว ไปทางไหนต่ออ่ะ ไอ้นี่ไง โอ้ได้ปืน อ้าว สวย
Are you picking this up?
เฮ้ย
Good. First,
นายอ่ะ
allow me to introduce myself. My name is Doctor Romero, and like you, I'm stuck in this hellhole. There's been complications, and as a result, we're cut off. It's just you and I here, all alone,
เก็บ ปืนไว้ก่อนดีกว่า มีค่า
in a manner of speaking. Good news is, I've heard that they're sending out.
ปิดไฟกัน เฮ้ย
God damn it, I'm losing you. Look, I'll explain everything when you get to me. I'm unlocking the elevator doors for you.
อืม
Just keep advancing.
เฮ้ย วิญญาณตามหลอกหลอน ไม่ดูไม่ดู สวย เดินมาทำไม โอ้ยหายไปละ กลัว กลัวมากเลย อยากหาเพื่อนเล่นด้วย loading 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 อ่า loading ไม่ loading อีก อืม แป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งนะครับ ครับ กลับมาแล้วนะครับ จากที่ loading ไป แล้วก็ขึ้นลิฟต์มานะ เฮ้ย ค้าง ดับ สวย เฮ้ย สวยละ มันน่ากลัวมาก อ่า ไฟมาละ เฮ้ย โอ้โห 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 มันขึ้นไวมาก สุดท้ายแล้วก็ เฮ้ย โอ้ย ค้าง เฮ้ย ตายได้ไงเนี่ย อ๋อครับ นั้นก็เล่าแล้วไง จากที่ผมไปดูคร่าวๆแล้ว ไอเนี่ย ไอผู้หญิงคนนี้ก็คือเหมือนจะเป็นแฟนเรามั้ง เฮ้ย เป็นผู้หญิงใครสักคน จำไม่ได้ น่าตาย โทษที <laughs> มันเราต้องรีบไปแล้ว เป็นใครช่างมันเถอะ แต่เราต้องรอดจากที่นี่ให้ได้ ฮ่า ประหยัดไฟช่วยชาติ แต่ตอนนี้ไม่อยากประหยัดเลย เฮ้ย เฮ้ย ปังปัง ยัง ยังรอดอีกเหรอ ถือปืนไว้ก่อนดีกว่า โอ้
Here at Never Lose Hope Hospital,
รู้สึกอุ่นใจกว่า
we are taking great care to ensure the comfort and tranquility of our patients.
มันก็ต้องรอให้มันบ่นให้จบ
You can find vending machines and television sets in all waiting areas. Please enjoy them as you wait.
แล้วไปทางไหนเนี่ย อ๋อ นี่ไง เฮ้ย มันจะลุกขึ้นมาไหมเนี่ย เล่นไปเสียวไป ทดสอบ ทดสอบ โอ้โห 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 ว่าแล้ว ทีวี ถูกดันอยู่อะ ไปไงเนี่ย ไม่ใช่ดิ ขวางอยู่อะ อันนี้ไง มีประตู เฮ้ย โอ้ย เอ้ย เอ้ย เก็บดิ เก็บดิ ใส่เลือดเราอันนั้น งั้นก็ต้องหยิบไปด้วย เอากล่องหาย ต้องหยิบไปด้วย เผื่อเลือดลด เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยวาง
I guess you heard the hospital's announcer.
วาง วางดู
Don't mind it. It's automatic and it got messed up a long time ago.
ยังไป ไม่ได้อ่ะประหยัด ไฟก่อน
I really hate that thing. It even wakes me up at night.
อืม
Problem is, is that they're all automated and I can't figure out a way to shut the damn things down.
อืม อืม โอเค ไป
You are now entering the radiology department.
ห้องผ่าตัดงั้นเลย
All cell phones and electronic devices must be switched off in the designated areas
ไปดี กว่า
to avoid interference with vital medical equipment. Thank you.
เฮ้ย เฮ้ย มืดจังเลยวะ โอ้ แต่ละห้องไม่น่าเข้าเลยเว้ย รีบออก รีบๆเล่นนะ มันต้องเข้าอ่ะ เนี่ย ลูกกระสุน นั่น แน่ ดูมัน แค่มาเอาลูกกระสุนเอง โอ้โห มันไม่ให้เอาด้วย เออ น่ากลัว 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 เฮ้ย น่ากลัว เออ โอ้โห อย่าไปดูเลย เรามาดูห้องนี้กันดีกว่า ห้องเดียวกัน ไป กลับ เฮ้ย ประตูทางไปต่อ มันจะถูกปิดด้วยอะไรสักอย่าง มันเราต้องมาทางนี้กันแล้วล่ะ นี่ไง ไม่เห็นมีอะไรเลย อันนี้ไง กด E ไปดิ มันไม่ให้กดเล่นอีก อ่า เอาไปข้างนอกก่อน หาจุดสว่าง เอ่อ ปั๊มไฟ มันเราต้องไปทางโน้นจริงๆ มันไม่มีอะไรอยู่ข้างในแน่ๆเลยอะ ปิดประตูดิ อืม ก็ไม่เห็นมีอะไรเลย โอ๊ย ปิดไฟไม่ได้ มืด แถวๆนี้ดิ เดินไปเดินมาเดี๋ยวเจอ กดดิ กดอะไรมั่วๆ เพื่อเจอ เฮ้ย ห้องนั้นไม่มี นี่ไง เอ้า อะไรเนี่ย ไฟดับเลย เฮ้ย นั่นไง เอฟเฟกต์มา ชิง จะปืนเพื่อความเร้าใจ มันต้องกระโจนมาแน่เลย ไม่มีอะไร ใครเคาะอะ หาที่ปลอดภัยของคุณ ขอทำไม อ่า ปิดไฟอ่ะ ปิดไฟอ่ะ ไม่เห็นนะ ไม่เห็นอะไรเลยฮะ ขออะไรนักหนาลูก อ่ะ ปกปก ว่าแล้วต้องมีอะไรข้างใน เฮ้ย อะไรวะ อะไรอยู่ข้างหลัง เลือดลดเลยไหม เปลืองลูกศูนย์ โป๊กโป๊ก เย่ เย่ เก็บไฟก่อน แล้วไอ้ ไอ้บวกบวกเมื่อกี้อยู่ไหนเนี่ย อ่ะ ไม่มี ช่างมัน ไปกันต่อดีกว่า แล้วเข้าไปในห้อง ไม่ใช่อ่ะ ไปไหนเลยเนี่ย อ๋อ เอาไฟ เฮ้ย เออ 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 แหลกนิดนึง อ๋อ มืดตึ๊ดตื้อ หรือว่าต้องดึงเหมือนกัน เฮ้ย หรือว่าเอามาเปลี่ยนหรือเปล่า จากความมั่วของเด็กชายเพิร์ธ นี่ไง แลกกัน เออ ผมมีข่าวจะมาบอกว่า เด็กชายภูมิ หรือลินคุงเขาได้ซื้อไอดีแท้ Minecraft แล้วอะ เนี่ย เฮ้ย นั่น อืม มาวงมาวืดวืดวืดดูดใหญ่เลย โดนดูด โดนดูด แล้วเหมือนเราต้องออกไปดูเหตุการณ์ เอาไปต่อไงเนี่ย อ๋อ คานออกเหรอ อ่ะ สวยซ้ำ สวยซ้อน มันต้องมีสิ่งที่เรียกว่าผี อ๋อ โอ้ ดูมัน ทางเข้า สุดยอดจริงๆได้กลับบ้านแล้ว ทางเงี้ย เฮ้ย มีคนวิ่งผ่าน เออ อาบไฟก่อน ต้องชาร์จไฟให้เป็น ต้องไปเอาไว้เยอะๆ จะได้ไม่ อันนั้น เฮ้ย มาอยู่ดีๆเดินสโลว์ เฮ้ย อยู่ดีทำไมเดินสโลว์เนี่ย อืม ไม่ได้ไหม เฮ้ย <laughs> ผมชอบมาทางที่น่ากลัวจริงๆ เอาเวรกรรมกระสุนหมด เฮ้ย โอ้โห อ๋อ
Maybe I wasn't clear enough when I said that you and I were alone here.
เฮ้ย มันเป็น Resident Evil เลยนะเนี่ ย
What I really should have said was that you and I are the only ones left.
อ่า เออ เออ
Everything here went to hell and people turned into these things. My word of advice to you is to keep an eye out and a gun close.
เอ อ เออเออ เออ
I'm unlocking the main doors.
อ๋ออ๋อ
Keep moving.
ไออ่อนเอ้ย อ่าประตูเปิด เราต้องไปสู้กับ โอ้ย เฮ้ย มันอยู่ในห้องได้ไงเนี่ย ไปดีกว่า เฮ้ย ทางเข้าเดิม เฮ้ย เออ จริงๆปะ อ๋อ ไม่มาแล้วมันอยู่ห้องเดิม แปลว่าทางนี้ต้องไปได้แน่ๆ อ่ะไม่ไปไม่ได้ อ๋อ ในทางที่มีคนแก่เดินไปได้แน่ๆ ฉันเชื่อว่าอย่างนั้นนะนะ ว่าละ เฮ้ย slow motion เดินไปหาประตู เฮ้ย อือหือ เดินไปหาประตู ไม่มีใครเดินมานะ เฮ้ย ขอให้จบ ขอให้จบ ขอให้จบทีเถอะ ขอให้จบเถอะ ไอ้ยะ จมน้ำ loading ต่อครับผม จัดเต็ม เออ คน cast เกมจะร้องไห้แล้วน่ากลัว มันน่ากลัวมากเลยล่ะ ขนลุกขนชัน <laughs> ขนตูดลุก อาจจะมี part ที่สองก็เป็นได้ เพราะอาจจะไม่ไหวนะ เกมมันหลอนสักขนาดเนี้ย อืม ก็ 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 loading อีกแล้ว ครับนั้น เดี๋ยวจะตัดไปตอนที่ loading เสร็จแล้วละกันนะครับ นะครับ กลับมาแล้วครับ โอ้โห กลับมาแล้วครับ แต่ยัง ยังมืดอยู่เลย อ้าว มาเกิดที่ไหนอีกเนี่ย เหมือนจะฝันไปอ่ะ อ้าว เวรกรรมปืนไม่มี เฮ้ย มา chapter สามแล้วเหรอเนี่ย มา chapter สามไวจังเลยเนี่ย เกิดจะเล่นแค่จบ chapter อะไรนั่นน่ะ มาถึง chapter สามแล้วเว้ย ดีเหมือนกัน อืม ไอ ตัวเมื่อกี้ทำให้ผมไม่กล้าเดินเลยเนี่ย
Never Lose Hope Hospital does not allow patients and visitors into its maintenance sections.
chapter สามแล้วเนี่ย
Only trained members of staff. Untrained staff or patients entering these areas run the risk of
อ่า โอ เคโอเค วัน นี้ ผมขอลาไปก่อนนะครับ
electrocution,
<laughs> ผมไม่ไหวจริงๆครับโอ้โห
severe burns,
เห็นตัวเมื่อกี้แล้ว
coughing fits, and potential limb loss.
มัน มันท้อท้อแท้อะมันท้อแท้
Please turn away now.
ก็เดี๋ยวจะมาต่อ chapter สาม
Yes, I am talking about you.
วันหน้านะครับ วันหน้าก็ประมาณเสาร์หน้านะครับ เสาร์หรืออาทิตย์หน้านะครับ นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย